ในทะเลตรังนะครับยังมีเกาะอยู่อีกเกาะหนึ่งซึ่งน้อยคนนะครับจะคุ้นชื่อกับเกาะเกาะนี้น้ำทะเลที่เป็นสีฟ้านะครับหาดทรายที่เป็นสีขาวและปะการังที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ใต้ท้องทะเลเนี่ยฮะจะดึงดูดให้เราอยากมาที่นี่ครับ และคุณรู้ไหมครับว่านอกจากความสวยงามที่เราเห็นแล้วนะครับชายหาดบนเกาะแห่งเนี้ยมีทรายที่ละเอียดมากเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาสัมผัสกับความละเอียดของทรายบนเกาะแห่งนี้ครับ
สวัสดีครับแล้ววันนี้ผมอยู่ที่เกาะเหลาเหลียงพี่นะฮะ วันนี้นะครับผมจะพามาดูความขาวความใสของน้ำทะเลความขาวชายหาดและความละเอียดของทรายที่นี่ครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ บอกว่าทรายละเอียดมากเลยทรายเลยอ่ะ เนี่ยทรายละเอียดมาก เนี่ยทรายละเอียดมากเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปยังจุดถ่ายรูปฝั่งโน้นนะฮะ นี่ขนาดน้ำขุ่นนะครับช่วงนี้บอกเลยว่าเป็นช่วงน้ำขุ่นนะครับน้ำไม่ใส ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ จำท่าไว้นะ หน้ารับแดด ดัดหน่อยดัดหน่อย แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือนั่งตรงนี้ ระวังอีหม่ำจังเลย น้ำไม่ลึกนะครับถ้าพลัดลงไปไม่จมครับเจ็บ ขายืดอย่าไปสนใจพุงนะวันนี้ พยายามหยอกพุงนะวันนี้ เราต้องเป็นหญิงมั่นครับถ่ายแบบนี้เราอย่าสายหวานเราถ่ายไม่ได้นะมุมนี้ฮะ ต้องแบบหญิงมั่นเฮ้ยไม่ใช่ถ่ายแบบมุมมั่น เชิดไปเลยครับเชิดไปเลย แดดอะมันจะเข้าหน้าเราใช่ไหมพับหมวกขึ้นมานิดนึงต้องไปใส่มาแล้ว แล้วก็สูตรเดิมมือบังแดดบังได้ทุกสถานการณ์ถ้าหากิน เฮ้ย อุ้ยยังไม่หมด มากสวยๆไขว่ห้างไว้ โอ้ย ยอมไปตอนนี้ให้เปรียบพี่หรือ ไอ้เขาสิ อุ้ย พอก่อนนะนี่ครับวันนี้ฟ้าสวยน้ำไม่ใสเท่าไหร่แต่หาดขาวค่ะ ตรงนี้นะครับเห็นไหมจะเป็นมุมกิ่งไม้ นี่ครับ นี่นะครับมุมนี้ถือว่าเป็นมุมที่สวยอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะโพสตรงนี้ท่าโพสริมชายหาด และนอกจากจุดนี้แล้วนะครับมันยังมีจุดที่ เป็นบอกว่าวิวแห่งเดียวในตรังเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะฮะ ดูน้ำดูทรายดูฟ้าโอ้โห แล้วข้างหน้านะฮะนี่เลยเขาเรียกว่าวิวนี้นะฮะมันเป็นวิวเดียวในตรังนะครับที่ เจอเบื้องล่างเนี่ยเป็นทรายขาวๆ น้ำใสๆ แล้วก็ background เป็นภูเขาแบบนี้ครับ หรือจะมองมุมส่องกลับทางนี้นะครับก็สวยเหมือนกัน และที่นี่คือเกาะเหลาเหลียง สนใจมาเที่ยวติดต่อมาได้นะฮะ และอย่าลืมนะครับผมฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ